ว่าจะเป็นสาย car camp นะครับสายเอาไปแต่งนะเป็นรถบงรถบ้านนะครับหรือ ท่องเที่ยวนะครับครอบครัวใหญ่นะแต่ในความหมายที่นี้ไม่ได้หมายความว่า เป็นรถรับจ้าง นะครับเพราะว่าที่ผมได้มาขายรถนี้นะครับเป็นรถ หน่วยงานนะครับไม่เพจนะครับ ดีเบลนะครับนี่ จูน 2017 หรือว่า 2560 นะครับเป็นพศก็คือเป็นบล็อกเครื่องพิมพ์นิยมที่ นะครับที่ ทนทานใช้ดีไม่จุกจิกนะครับ 1KD Common Rail 2,982 cc 136 แรงม้านะครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ขอขายรถตามกระแสเขาบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับหลังจาก โควิดซา นะครับถือว่ายังจางหายไปแล้วก็นะครับ เป็นกระแสของรถตู้นะครับเป็นกระแสของรถตู้ที่ กลับมานะครับเป็นกระแสของรถตู้ที่ กลับมาฮอตกลับมาฮิต นะครับกลับมาเป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นสาย car camp นะครับสาย เอาไปแต่งนะเป็นรถบงรถบ้านนะครับหรือ ท่องเที่ยวนะครับครอบครัวใหญ่นะแต่ในความหมายที่นี้ไม่ได้หมายความว่า เป็นรถรับจ้าง นะครับเพราะว่าที่ผมได้มาขายรถนี้นะครับเป็นรถ หน่วยงานนะครับไม่ใช่รถล่อง นะครับไม่ใช่รถล่อง ไม่ใช่รถตู้สายทางไม่ใช่ป้ายเหลืองนะพูดง่ายๆเป็นรย2ป้ายฟ้า15ที่นั่งธรรมดานะครับไม่ถ้าบอกว่าไปรับจ้างนี่ไม่ได้เลยนะครับเป็นรถส่วนบุคคล นะครับไปทำรถคาแคมป์อะไรก็ว่ากันไปถ้าเอาเบาะออกก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนเป็นรย3ก็ว่ากันไปแล้วแต่ตกแต่งนะครับแต่วันนี้ผมมานำเสนอ ในความหมายที่ว่ารถตู้สวยเดิมไมล์น้อยเข้าศูนย์ตลอดประวัติชัดเจนเป็นยังไงมายังไงเนี่ยนะครับวันนี้อยู่กับตัวหน้าใหม่นะครับตัวก่อนหน้าใหม่ก็แล้วกันปี 2017 หรือว่า 2560 ที่สภาพกิฟเดิม นะครับคือถ้าใครอยากแต่งก็ไปแต่งเองแต่ถ้าใครซื้อใช้ส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับได้เช่นเดียวกันและก็ราคาผมบอกเลยว่าตัวหน้าใหม่ไม่ถึงแสนโลเนี่ยไม่ 8-9 หมื่นโลตอนนี้เองเนี่ยผมมีโครงการที่จะจัดซื้อเข้ามาทำตลาดในรถกลุ่มนี้กับกระแสที่กำลังมาขาย 759,000 บาท รับประกันสวยเดิมน็อตไม่ขยับ นะขาย 759,000 บาทและรถปียังไม่เก่ามากนะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนโทรมาคุยกัน นะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนโทรมาคุยกัน จะดาวหรือไม่ดาวหรือฟรีดาวได้หมดเลยเพราะว่าด้วยสภาพด้วยปี นะครับด้วยสภาพด้วยปียังไม่ลึกมากจัดได้เต็มๆมาดูกันนะครับแน่นอนสไตล์ของ Commuter รถหน่วยงานรถองค์กร นะครับก็จะเป็นสีนี้ นะครับสีเทาหรือว่าสีบอลเงินสีบอลนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้เป็นกระจังหน้า2ชั้น พัด เดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีการไปแปลงหน้าเป็นรุ่นใหม่นะตรงรุ่นตอนนี้ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นเหมือนที่ผมบอกไปคือ รถเนี่ยนะครับสภาพนี่คือให้ดูโครงสร้างก่อน คือปกติโดยส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่ารถตู้เองเนี่ย ช้ำ นะครับเป็นรถล่องมาไปวิ่งหนักมาแล้วเงี้ยนะครับไมล์น้อยไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ย อันนี้ไม่เจอในรถที่เป็นรถองค์กรรถหน่วยงานเพราะรถทุกนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับอย่างน้ำยาเนี่ยน้ำยาหล่อเย็น นะก็จะเป็นสเปคของโตโยต้าเลยคือสีชมพูเนี่ยนะครับน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะครับ นี่คือสภาพกิ๊บกิ๊บเดิมๆนี่คือ ถ้ายังไม่พอนะครับถ้ายังไม่พอเดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องและสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยนะฮะ นี่ ให้ดูห้องเครื่องนะครับ เพจนะครับ รีเบลนะครับนี่ จูน 2017 หรือว่า 2560 นะครับเป็นพศก็คือเป็นบล็อกเครื่องพิมพ์นิยมที่ นะครับที่ ทนทานใช้ดีไม่จุกจิกนะครับ 1KD Common Rail 2,982 cc 136 แรงม้านะครับนะเดี๋ยวไปดู ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับไปเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับไปดูเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์แน่นๆไมล์ 95,000 คันนี้นะครับรับประกันแท้ทุกระยะ นะครับเพราะว่ารถซื้อ ต่อมาจากหน่วยงานที่หมดอายุสัญญาเช่า นะครับ เมื่อกี้ผมบอกคือเป็นรถป้ายฟ้านะครับโดยกำเนิดนะไม่มีการเปลี่ยนป้ายเหลืองป้ายอะไรมานะ 90,000 กิโล 95,380 กิโล 759,000 นะครับดูฟังเสียงห้องเครื่องนะครับ นะ เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับนี่ อันนี้คือ เดิมๆนะครับเครื่อง KD 1 KD เดิมๆเงียบๆกิ๊บๆนะครับสมกับสภาพนะครับซอกนอกในนี่สวยเดิมกิ๊บๆ759,000 บาทใครที่อยากจะได้รถตู้ นะครับราคานี่จับต้องได้เล่นหาได้ ไม่เก่าไม่โทรมสภาพดี โฉมนี้รุ่นนี้จัดให้แล้วนะครับ กระแสนี่กำลังมาช่วงนี้นะครับกระแสกำลังมาเพราะว่าอย่างว่าไม่ได้นะบางคนเองก็ ไม่ผิดนะไม่ผิดคือถ้าเอาไปแต่งเป็นรถบ้าน นะครับรถคาร์แคมป์เนี่ยก็เอาเบาะออก ติดฟิล์มทึบหรือปิดตายก็ได้เหมือนกันนะครับก็แจ้งเป็นรถ รย3นะเหมือนรถกระบะนะป้ายตัวหนังสือสีเขียวพื้นสีขาวก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องให้มันถูกต้องตามระเบียบขนส่งแค่นั้นเองนะครับนี่คือแนวทางที่ลูกค้าผมไปทำมาแล้วผมจะบอกว่าเอาเบาะออกแล้วใส่ป้ายฟ้าเนี่ยโอ้มีผลต่อการโอนกับต่อการต่อภาษีแน่นอนละใช้รถผิดประเภทนี่ผมไม่แนะนำนะครับควรที่จะทำให้ถูกต้องนะควรที่จะทำให้ถูกต้อง เดี๋ยวนะผมเอา นี่ลงก่อนนะจะได้ดู ด้วยนะครับนี่ปึ๊บ นี่ ภายในก็จะเป็น part เดิมๆเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็น ลงตามหน้าเล่มก็คือ15ที่นั่งนะครับ15ที่นั่ง อันนี้คือเดิมๆก็นับเป็น1ตอน2ตอน3ตอน4ตอนแล้วก็5ตอน นะครับ5ตอน15ที่นั่ง3 3 เอ้ย2 3 3 3 4นะนี่คือ รถตู้ Commuter หลังคาสูง นะครับฮะใครที่อยากจะได้รุ่นนี้มองหารุ่นนี้รถที่แบบกิ๊บกิ๊บเดิมๆไม่ช้ำ เพราะว่าเมื่อก่อนเองเนี่ยผมก็เคยไม่ใช่ผมไม่เคยผมก็เคยเอามาขายนะรถที่เป็นรถ NGV นะจากโรงงานที่ขายถูกๆอ่ะก็มีเหมือนกันนะครับในช่วงที่ โควิดนะในช่วงที่โควิดผ่านมาแต่ตอนนี้ ไม่มีอะไรต้องกังวลละรถตู้กลับมาฮอตกลับมาฮิตกันผมก็ขอตามกระแสมา confirm สภาพให้กับ FC ได้ รับชมรับฟังเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับคือรถกลุ่มเนี้ยนะครับ คือ มันจะเป็น เขาเรียกเป็นรย2โดยกำเนิดก็คือป้ายฟ้า นะครับก็คือป้ายฟ้า นะครับ19 กันยา 60นะครับตู้นั่ง5ตอน นะ ตู้นั่ง5ตอน ระบุลงชัดเจนนะครับลงชัดเจนนะครับที่นั่ง15คน นะครับ15คนแล้วก็เขาจะลงประทับตาไว้ว่าไม่ใช้รับจ้างเพราะว่ามันไม่ใช่ป้าย36หรือเป็นป้ายเหลืองอันนี้ไงนะครับไม่ได้นะครับตัวนั้นนี่คือ รายละเอียดเพราะบางคนกลัวว่าซื้อรถแล้วกลัวได้เป็นรถรับจ้างรถรับจ้างมาก่อนหรือเปล่านะครับป้ายเหลืองป้ายฟ้ามาก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับป้าย36มาก่อนหรือเปล่าเงี้ยก็จริงๆรถพวกนั้นก็ ยากนะครับเพราะว่าซื้อมาขายก็โอกาสจัดไฟแนนซ์ได้น้อยนะครับหรือไม่จัดเลย นะนี่คือจุดขาย นะครับจุดขายของรถตู้ชุดนี้คันนี้นะครับชุดนี้คันนี้ 759,000 บาทหนึ่งละเรื่องของราคา นะครับหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่ราคาถูก 2 สภาพสวยกิฟน็อตไม่ขยับนะครับ 3 ไมล์น้อย 95,000 กิโล นะครับ 4 จัดเต็มท่วมท้นมีรถ turn ก็ยิ่งดี นะนี่คือ Commuter ที่ส.ศักดานำมา confirm ให้ฟังนะครับสำหรับคนบอกว่าเป็นห่วงว่ารถตู้สภาพจะเป็นยังไงดูแลรักษายากไหมผมต้องบอกเลยว่าถ้าท่านเคยใช้หรือเคยสัมผัสนะครับเครื่องยนต์ดีเซล common rail 1KD บล็อกเครื่องโตโยต้านี่แหละที่เป็นรหัสเครื่องเดียวกันที่ใช้ใน Fortuner ใช้ใน Revo บ้านเราใช้ในวีโก้ผู้ผิดไม่ได้ใช้ Revo ใช้ในวีโก้ นะครับบ้านเราก็เป็นบล็อกเครื่องนี้ อึดทนนานใช้ดีไม่จุกจิกสนใจรถตู้คอหาส.ศักดานะครับ 0840369999 นะครับ 0840369999 นะครับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับปรึกษาเรื่องออกรถสนใจรถตู้หลังคาสูงนะครับ Hiace Commuter 3.0 D4D เกียร์ธรรมดาปี 2017 759,000 บาทโทรคุยกันครับสวัสดีครับ